สวัสดีครับ พบกับช่อง AP gunpla นะครับ ก็อยู่กับรายการ Unbox เปิดกล่องกันนะ วันนี้ก็อยู่กับ MG Sengoku Astray Gundam นะครับ จากภาค Build Fighter นะ เมื่อปี สองพันสิบสาม นะครับผม อันนี้ก็เป็นหนึ่งใน gunpla ที่เขาเรียกอะไรขายดีมากๆอีกตัวหนึ่งนะครับ ซีรีส์ Astray เรารู้อยู่แล้วนะว่าเป็นซีรีส์ gundam ที่แบบติดลมบนมากๆเลยนะ ของ Gundam Seed นะครับผม ตัวนี้ผลิตในปี สองพันสิบสี่ นะครับ ตัว Astray นี่ผลิตอะไรออกมาก็ขายดีหมดนะครับ อันนี้เป็นตัวที่เท่มากๆอีกตัวหนึ่งเลยของซีรีส์ Astray นะครับ มันออกมาชาร์จกว่าแล้ว ผมเพิ่งมีโอกาสได้ซื้อนะครับ เป็นล็อตรีแล้วด้วยนะ bandai สีฟ้านะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูแผงกันครับ เริ่มกันที่แผง A นะครับผมก็เป็น multicolor นะครับ เป็นในส่วนของโครงในแล้วก็เกราะช่วงลำตัวสีดำนะครับ แล้วก็มีชิ้นส่วนใสตรงหัวนะ พวกเซ็นเซอร์กับดวงตานะครับ ต่อมาเป็นแผง B นะครับผมก็เป็นในส่วนของเกราะสีขาวนะ ก็เดี๋ยวจะไปไวนิดนึงนะครับผม เพราะว่ามันเป็นชิ้นส่วนเดียวกันกับพวกตัว Astray ปกติเลยนะครับผม ต่อมาเป็นแผง C นะครับผมชิ้นส่วนเกราะสีขาวนะ เกราะด้านนอกนะครับ ช่วงขาแล้วก็แขนนะครับผม ก็ให้มาเป็นแผงเบิ้ลนะ แขนซ้ายขวาขาซ้ายขวานะครับผม ต่อมาเป็นแผง D นะครับผมก็เป็นในส่วนของโครงในช่วงลำตัวนะ แล้วก็มีพวกช่วงขานิดหน่อยนะครับ ต่อมาเป็นแผง E นะครับผมชิ้นส่วนโครงในสีแดงนะ ช่วงขาแล้วก็แขนนะครับ ก็ให้มาเป็นแผงเบิ้ลแบบนี้แผงเบลเลอร์เลยนะล้นเฟรมนะครับ ก็ detail รายละเอียดของ Astray นี่ดีอยู่แล้วนะครับผม สิบ กว่าปีแล้วไม่เปลี่ยนสักทีนะครับ ต่อมาเป็นแผง F นะครับ เป็นแผงพลาสติก เอ บี เอส นะครับ มันจะนิ่มๆหน่อยนะ ก็เป็นในส่วนของพวกข้อต่อเหมือนกันนะครับ ต่อไปเป็นแผง G แล้วก็ H นะครับผม พอดีมันแผงนิดเดียวนะ ก็เลยมาพร้อมกันเลยนะครับ แผง G เป็นในส่วนของอ่าเกราะสีเทานะครับ ตรงเอวนะ แล้วก็แผง H นี่ก็เป็นเหมือนกับพวกชิ้นส่วนที่เป็นสลักตรงขานะครับ แผง H เนี่ยสำคัญนะครับ อย่าให้หายเชียวนะพวกนี้ ไม่งั้นนะขามันใช้การไม่ได้เลยนะครับ ต่อมาเป็นแผง J นะครับ ผมก็เป็นในส่วนของพวกอาวุธนะฮะ ไม่รู้จะได้ใช้หรือเปล่าเนี่ย รู้สึกเหมือนไม่ได้ใช้เลย ต่อมาเป็นแผง O นะครับ ผมก็เป็นแผงเบิ้ลนะ สองแผงเลยนะครับ ในส่วนของเท้าแล้วก็ด้ามดาบนะครับ โอเค ทีเดียวเลยนะครับ แผงเล็กนะฮะ ก็ต่อมาจะเป็นแผง P S แล้วก็ R นะครับ แผง P ก็จะเป็นในชิ้นส่วนของพวก <coughs> เกาะส่วนหัวนะครับ แล้วก็ S นี่จะเป็น ในส่วนของพวก กระบังดาบนะฮะ แล้วก็ชิ้นส่วนสีทองที่ดาบนะครับ ตัว R นี่ก็คือ เป็น ตัวใบดาบนะครับ ที่ชุบโครเมียมมานะ นะครับ โอเค ต่อมาเป็นชิ้นส่วนที่หล่อขึ้นใหม่นะครับ ผมก็คือแผง ยู หนึ่ง แล้วก็ ยู สอง นะครับ เป็นในชิ้นส่วนของพวกช่วงขานะฮะ แล้วก็ช่วงหัวไหล่ แล้วก็มีส่วนหัวด้วยนะครับ ต่อมาเป็นแผง วี หนึ่ง แล้วก็ วี สอง นะครับ เป็นชิ้นส่วนใหม่เหมือนกันนะ อันนี้ก็เป็นในส่วนของ เขาเรียกอะไร มือใช่ไหม มือสีดำอ่ะ หรือว่าเป็นพวกเขาเรียกอะไร เป็นมือแล้วก็เป็นเกาะไหล่นะครับ ตรงสี ที่ที่หัวไหล่นะครับผม ต่อมาเป็นแผง W นะครับ มี ดับเบิลยู หนึ่ง แล้วก็ ดับเบิลยู สอง นะครับ ก็เป็นในส่วนของโล่ที่เป็นหน้ายักษ์ แล้วก็ชิ้นส่วนตรงขานะ แล้วก็พวกอาวุธนิดหน่อยนะครับ โคตรชอบชิ้นส่วนหน้ายักษ์เลย รายละเอียด detail มันแน่นมาก ต่อมาเป็นแผง X นะครับ ก็มีแผง เอ็กซ์ หนึ่ง แล้วก็ เอ็กซ์ สอง นะฮะ แผง เอ็กซ์ หนึ่ง นี่ก็เป็นในส่วนของพวก หน้ากากนะครับ สีทอง แล้วก็พวก น่าจะเป็นท่อ ท่อพลังงานนะ ในส่วนของอาวุธนะครับ แล้วก็ เอ็กซ์ สอง นี่จะเป็นในส่วนของชิ้นส่วนใสทั้งหมดเลยนะ ที่เป็นเซ็นเซอร์ตามขาตามแขนแล้วก็อาวุธนะครับ สุดท้ายนะครับก็เป็นแผง พี ซี นะ ให้มาเบิ้ลสองแผงนะครับ แล้วก็เป็น สติกเกอร์ฟอยล์ แล้วก็ decal ที่เป็น decal สติกเกอร์นะฮะ แผง พี ซี ชุดนี้ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าจะเป็นของ Astray โดยเฉพาะนะครับ แล้วก็มีเป็นสติก เป็น decal สติกเกอร์นะครับ ไม่เยอะมากนะ สติกเกอร์ฟอยล์นะครับ ดูทรงแล้วคงไม่น่าใช้ ทำสีอย่างเดียว ต่อไปเราไปดูคู่มือกันครับ ต่อมาจะเป็นในส่วนของคู่มือนะครับ นี่หน้าปกสวยมากนะ ตามกล่องเลย นะ ก็ยังไม่มีภาษาอังกฤษเหมือนเดิมนะครับ ตอนนั้น โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการ unbox ตัว MG Sengoku Astray Gundam นะครับผม ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ผมชอบมากๆอีกตัวหนึ่งนะครับของตระกูล Astray นะ แล้วก็สมัยก่อนตอนที่มันออกเมื่อปี สองพันสิบสี่ ผมไม่มีโอกาสได้ซื้อนะครับผม ตอนนั้นเด็กต่างจังหวัดไม่มีตังค์ <laughs> นะครับ ตอนนี้ก็ สามารถซื้อมาเล่นได้แล้วนะก็ทำตามความฝันในวัยเด็กของตัวเองนะครับ ซื้อมาดองเรียบร้อย โอเคครับผมก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจวิดีโอไปด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ